สวัสดีครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับนะวันนี้เป็นอีกหนึ่ง EP ครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวปั้มเทพประทานพรเนื้อทองคำกันครับเดี๋ยววันนี้มาดูกันครับเทคนิคการดูเนื้อทองคำหลวงพ่อคูณรุ่นเทพประทานพรปั้มเหมือนรุ่นแรกนะ จะเป็นยังไงครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
อ่ะโอเคครับมาเข้าเรื่องกันเลยนะฮะสำหรับเทคนิคการดูรูปเหมือนปั้มเทพประทานพรนะฮะเป็นรูปเหมือนปั๊มรุ่นแรกนะฮะเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเทคนิคการดูเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับวันนี้เอาเนื้อทองคำก่อนนะครับนะอ่ะอันดับแรกเลยครับอย่างแรกที่ต้องมีครับคือ1พกไปด้วยครับพกเนื้อไหนก็ได้ไปด้วยนะฮะพกเนื้อเงินเนื้อนวะเนื้อทองแดงเนื้ออะไรก็ได้ไปด้วยฮะแล้วจับน้ำหนักครับจับน้ำหนักก็คือง่ายๆเลยจับน้ำหนักก็คือจับดูอย่างเงี้ยเนี่ยจับดูอย่างเงี้ยมันหน่วงมือไหมนะครับเดี๋ยวผมเอาเนื้อทองแดงมาให้ดู อย่างเงี้ยเนี่ย อย่างนี้ทองแดงไม่ค่อยหน่วงนะไม่ค่อยหน่วงนะ ลองมาจับทองคำดูซินี่ โอ้โหหน่วงเลยนะหนักกว่ากัน3เท่าอ่ะหนักกว่ากันประมาณ 2-3 เท่าเลยอ่ะนะลองจับแล้วหน่วงถ้าหน่วงแล้วแสดงว่าอันเนี้ยทองคำแน่นอนก็ อันดับแรกเราต้องเช็คก่อน ถ้าจับแล้วหน่วงมือถ้าอย่างเงี้ยมันไม่หน่วงเอาไปด้วยถ้าไม่รู้น้ำหนักอ่ะถ้าเพิ่งจับพระใหม่ๆอ่ะถ้าไม่รู้น้ำหนักเอาเนี่ยไปด้วยนะครับแล้วก็ไปวัดกันว่าเอ้ยมันหนักกว่าว่ะหนักไม่ใช่แบบหนักธรรมดานะหนักกว่าเยอะนะหนักกว่าเยอะเลยนะหนักกว่ากันเท่าตัว2เท่าตัวเลยอันดับที่2ครับพิมพ์ครับ พิมพ์นะพิมพ์สวยลึกคมชัดครับสวยลึกคมชัดครับนิ้วเป็นนิ้วไม่มีเบอร์เลยนะครับขาแขนแข้งจีวรเนี่ยเพราะทองคำเป็นเนื้อนิ่มครับปั๊มแล้วติดง่ายฮะเดี๋ยวไปดูกันครับ สวยงามคมชัดปาบเห็นไหมฮะ สวยงามคมชัดครับนี่เห็นไหมฮะ นี่เห็นไหมฮะสวยงามลึกคมชัดครับดูหน้าตาครับเป็นไงฮะ จำหน้าตาจำพิมพ์ไว้ให้แม่นเลยฮะ นี่สวยลึกคมชัดครับนิ้วเป็นนิ้วเห็นไหมฮะ นิ้วมือนี่ติดเลยนะฮะส่วนมากทองคำนิ้วมือจะติดนะครับ นี่เห็นไหมฮะ
Okay.
ขาตัวหนังสือเห็นไหมฮะ เล็บเท้านี่ขนมุงขนแมวเห็นไหมครับติดเต็มเลย อันดับที่3ครับพระเนี่ยผมบอกแล้วนะครับเป็นพระรูปเหมือนปั๊มตัดรุ่นแรกครับพระรูปเหมือนปั๊มตัดรุ่นแรกเพราะฉะนั้นถ้าเป็นหล่อเป็นฉีดอย่างอื่นอะเก๊เลยครับตีเก๊ได้เลยครับไม่ต้องไปยุ่งต้องเป็นพระปั๊มตัดเท่านั้นนะครับนะเดี๋ยวผมให้ดูพระปั๊มตัดยังไงนะครับนะปั๊มตัดก็คืออย่างนี้นะครับพระเนี่ยจะคล้ายๆรูปหล่อนะรูปหล่อเนี่ยรูปหล่อมันจะเป็นตะเข็บเล็กๆมันจะเป็นตะเข็บเล็กๆนี่รูปหล่อนะนี่หล่อนะ นี่หล่อเนี่ยมันจะเป็นตะเข็บเล็กๆเห็นไหม นี่มันจะเป็นตะเข็บรอยแต่งเล็กๆนะเนี่ยนี่เห็นไหมเนี่ย มาประกบกันแล้วหล่อเป็นตะเข็บรอยแตกเล็กๆจากหุ่นขี้ผึ้งนะนี่แล้วก็ใต้ฐานเนี่ยมันจะเป็นเดือยนะครับส่วนมากรูปหล่อใต้ฐานตรงเนี้ยมันจะเป็นเดือยนะครับนะ เข้าใจนะแต่ รูปเหมือนปั๊มตัดครับมันไม่ใช่อย่างนั้นมาจะได้เข้าใจกันรูปเหมือนปั๊มตัดมันไม่ใช่อย่างนั้นครับนี่ ข้างๆเนี่ยข้างๆเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นรอยตัดของบล็อกครับเนี่ยมันจะเป็นรอยตัดของบล็อกเห็นไหมฮะ เนี่ย ข้างๆเนี่ยมันจะเป็นรอยตัดของบล็อกเห็นตรงหัวเนี่ยอ่ะซูมให้ดูชัดๆบาบเห็นไหมฮะมันจะเป็นรอยตัดของบล็อกเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับ อ่ะนี่เห็นไหมครับเป็นรอยตัดของบล็อกเห็นไหมฮะ รอยตัดครับนี่เขาถึงเรียกรูปเหมือนปั๊มตัดรุ่นแรกครับ เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมฮะนี่ครับเห็นไหมฮะเนี่ยเขาเรียกรอยปั๊มตัดเห็นไหมฮะ อาจจะไม่ชัดเจนนะต้องขออภัยนะนี่เห็นไหมฮะรอยปั๊มตัดเห็นไหมฮะ มาดูหล่อ มันจะเป็นขีบเล็กๆเป็นเข็บเห็นไหม ไม่เหมือนนะเนี่ยเห็นไหมหล่อมันจะเป็นขีบเล็กๆโอเคพอดูให้เป็นปั๊มตัดปั๊บนะครับต่อไปอันดับที่5ครับดูรอยแต่งตะไบครับส่วนมากปั๊มตัดครับมันจะมีรอยแต่งตะไบตามซอกครับตรงนี้เทพประทานพรส่วนมากจะมีตรงนี้ครับนี่ แล้วก็ฐาน แล้วก็แถวเนี้ยถ้าเกิดว่ามันเป็นคีบมันเป็นอะไรเขาก็จะแต่ง ตะไบแต่งเลยนะครับปืดขูดแต่งเลยนะตะไบลบเหลี่ยมลบคมลบมุมนะครับถ้าเหลี่ยมเยอะก็ลบไปซะนะครับคนไหนที่เหลี่ยมเยอะๆก็ลบเหลี่ยมบ้างนะครับ ไปดูกันครับรอยแต่งตะไบครับป้าบเห็นไหมฮะ เนี่ยครับ นี่ครับรอยแต่งตะไบเห็นไหมครับเนี่ยมันจะเป็นรอยแต่งลบคมลบเหลี่ยมอะครับเนี่ยครับเนี่ยฮะเห็นไหมฮะ เนี่ยครับ ลบเหลี่ยมไปฮะเนี่ยลบคมลบเหลี่ยมไปครับเนี่ยครับเห็นไหมฮะ เนี่ย ตรงนี้เหลี่ยมไม่เยอะก็ไม่ลบเนี่ยนี่ตรงนี้นี่เห็นไหมฮะรอยแต่งรอยตะไบลบเหลี่ยมครับง่ายๆเลยครับนี่ตรงนี้ครับ สีจะเพี้ยนๆนิดนึงนะ ฝั่งนี้บ้าง เนี่ยเห็นไหมครับ ส่วนมากจะมีครับถามว่าเนื้ออื่นมีไหมมีครับเนื้อทองแดงเนื้อเงินเนื้ออะไรเนี่ยก็มีครับเนี่ยเขาลบเหลี่ยมเห็นไหมฮะ ดูง่ายๆเลยปั๊มตัดนะครับปั๊มตัดเลยครับแล้วก็ ถ้าใครเก่งเรื่องตะไบเบอร์ตะไบก็จำเบอร์ไว้อะไรประมาณเนี้ยมันจะดูง่ายขึ้นนะครับอ่ะอันดับต่อไปครับอันดับที่6ใต้ฐานครับทองคำนะ ทองคำนะเฉพาะทองคำก่อนนะใต้ฐานส่วนมากมันจะ slope ครับพี่นี่ slope ยังไงอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูธรรมดา อ่ะมันไม่ slope เห็นไหมฮะ มัน slope มันจะเรียบเลยหน้าตรงเนี้ยจะเรียบไปเลยเห็นไหมฮะ จะเรียบไปเลยเรียบไปเลยนะแต่ทองคำครับมันจะ slope ครับพี่เห็นไหมฮะ องค์ไม่ slope ก็อาจจะมีนะแต่ผมจะดูแบบนี้นะถ้า slope ปุ๊บมันเข้าแก๊ปผมเลยเข้าตามตำราเลยเนี่ย slope อย่างนี้แล้วก็มา slope อย่างนี้นะครับ ตรงเนี้ยมันจะนูนครับจะนูนครับเนี่ยเขาเรียกผมเลยเรียกว่า slope นะ slope ลงนี้ slope ลงนี้แต่ไม่เรียบด้วยกันทั้งหมดแล้วก็รอยตะไบแต่งด้วยเห็นไหมฮะ เนี่ยมันจะแต่งให้ slope ครับ เห็นไหมฮะเห็นไหมครับเห็นไหมครับแต่องค์ธรรมดาทั่วไปไม่ slope ครับนี่เห็นไหมฮะแบนราบเลยเห็นไหมครับเห็นไหมฮะไม่ slope เลย นะดูให้ slope นี่ ปาบเห็นไหมฮะ slope เลยเห็นไหมครับ slope เลย นะต่อไปครับอันดับที่7ผมต้องขอย้ำไว้ก่อนเลยนะครับอันนี้ทองคำเนี่ยเขาจะเรียกชุดกรรมการครับแต่ถ้าเป็นองค์ธรรมดาเขาไม่เรียกชุดกรรมการนะครับเพราะชุดกรรมการรุ่นนี้เขาจะตอกหมายเลขครับสร้าง 1,000 ชุดนะครับตอกหมายเลขแล้วก็โค้ด จะมีโค้ดมิแล้วก็โค้ดนะครับแล้วก็หมายเลขกำกับ ง่ายๆปาบเห็นไหมฮะ โค้ดมิ เห็นไหมฮะ แล้วก็โค้ดนะ ปาบเห็นไหม แล้วก็หมายเลขปาบ613นี่เห็นไหมฮะ นี่ครับเขาจะกำกับแบบนี้เลยครับถ้าเป็นทองคำชุดทองคำ คือชุดง่ายๆอ่ะชุดกรรมการทองคำอ่ะเนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ โอเคนะ โอเค ต่อโค้ดนะโค้ดมิหมายเลขกำกับอ่ะถามว่าแล้วองค์ธรรมดาล่ะมีไหมมีครับองค์ธรรมดาเขาจะตอกแบบนี้เขาจะตอกแบบนี้แล้วไม่มีหมายเลขกำกับเลยนะแล้วไม่มีหมายเลขกำกับเลยนะ อันนี้เนื้อเงินนะถ้าเป็นองค์ธรรมดาเขาจะตอกแบบนี้แล้วไม่มีหมายเลขกำกับเลยนะครับนะ ถ้าเป็นชุดกรรมการชุดทองคำเขาจะกำกับนะครับนะไม่งงนะไม่งงนะก็คือเนี่ยถ้าอันเนี้ยเป็นชุดกรรมการทองคำเนี่ยถ้าทองคำเนี่ยมันจะเป็นชุดกรรมการมันจะมาทีเดียว5องค์เลยนะครับมาครบทุกเนื้อเลยนะเนี่ยมันจะมีหมายเลขตอกกำกับหมดเลยแต่ทองคำจำไว้ว่ามันจะ2โค้ดเท่านั้นนะครับนะ2โค้ดเท่านั้นถ้าโค้ดเดียวถามว่ามีไหมเขาอาจจะลืมตอกแต่ว่าห่างๆไว้หน่อยก็ดีนะครับนะโอเคป่ะโอเค อ่ะอันดับต่อไปครับพลิกไปด้านหลังครับปาบครับทองคำนะ ผมสังเกตนะครับตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะครับมันจะมีเส้นขนแมวครับวิ่งที่ใบหูครับไปดูกันเลยครับ ปาบ เห็นไหมฮะ เนี่ยมีเส้นเล็กๆตรงใบหูเห็นไหมฮะเนี่ยมีเส้นเล็กๆตรงใบหูครับ โอเคนะ โอเค อันดับต่อไปครับอันดับสุดท้ายฮะจุดจบจุดตายบอกทีเดียว2อันเลยซอกแขนครับ ซอกแขน ทั้งหน้าและหลังครับมองให้เห็นเส้นขนแมวครับพี่ เห็นไหม มองให้เห็นเส้นขนแมวครับทองคำมันจะปั๊มติดครับพี่มันเป็นเนื้ออ่อนนะครับส่วนไม่ติดถามว่าอาจจะมีไหมก็อาจจะเป็นไปได้แต่ว่าถ้าติดแล้วมันดูง่ายอ่ะจุดจบจุดตายมันดูง่ายอ่ะเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ เห็นไหม ดูให้มันติด ข้างหน้าไม่ติดก็ดูข้างหลังดูให้มันติดจุดจบจุดตายเห็นไหมฮะ มันจะดูง่ายเลยครับแล้วก็ อีกอย่างครับบ่าตรงนี้นะบ่าตรงนี้นะผมจะดูเลยนะ เห็นไหมฮะเห็นบ่าตรงนี้นะเด่นชัดเลยเนี่ยตรงเนี้ยตัวตัดตัวเนี้ยแม่นที่สุดครับ โหมันจะมีฮะเนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ยตรงเนี้ยเดี๋ยวผมวงไว้ให้เนี่ยตรงเนี้ยรอยตัดเห็นไหมฮะจำไว้เลยครับตรงเนี้ยจำไว้เลยครับมันจะตัดแล้วก็เฉียงยาวออกไปเฉียงยาวออกไปเลยนะครับจนถึงข้างหลังเลยนะครับนะ โอเคนะ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวปั้มเหมือนเทพประทานพรรุ่นแรกครับเป็นเนื้อทองคำนะถ้าใครมีก็อย่าลืมถ่ายรูปส่งไลน์มาครับแบบนี้รับเช่าเป็นแสนนะครับนะถ้าสวยๆนะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับวันหลังจะมารีวิวพระรุ่นไหนให้ดูนั้นติดตามกันครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ